เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมของปี สองพันสิบห้า ในช่วงเวลาประมาณ หกโมงเย็นของวันนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งหายตัวไป จากอพาร์ตเมนต์ที่ตั้งอยู่ในเมืองซานตาครูซของรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเด็กน้อยคนนี้เธอมีชื่อว่าแมดดิสัน หลังจากที่ทราบว่าลูกน้อยได้หายตัวไปนั้น คุณแม่ของหนูน้อยแมดดิสันเกิดอาการวิตกกังวลเป็นอย่างมาก เธอได้รีบโทรแจ้งแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจว่าก่อนหน้านี้ ลูกน้อยของเธอกำลังเล่นสกูตเตอร์ที่เพิ่งจะได้มาใหม่ วนเวียนไปมาอยู่ภายในละแวกใกล้เคียงกับที่พักอาศัยของชุมชน แต่ทว่าหลังจากที่วิ่งเล่นไปได้สักพักหนึ่ง จู่ๆหนูน้อยแมดดิสันก็ดันมาหายตัวไป ซึ่งณเวลานั้น หนูน้อยแมดดิสันเพิ่งจะมีอายุได้เพียงแค่แปดปี เธอมีส่วนสูงเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร และมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัม แต่ที่สำคัญก็คือ หนูน้อยแมดดิสันนั้น เธอเป็นเด็กหญิงหน้าตาดี ผิวขาว และมีสีผมออกน้ำตาลบลอนด์ทอง ก่อนที่จะหายตัวไปนั้น แมดดิสันถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายในเครื่องแต่งกายด้วยชุดสีม่วง ซึ่งเธอกำลังเล่นถีบสกูตเตอร์คันสีขาว ที่เพิ่งจะได้มาเป็นของขวัญเมื่องานวันเกิดครบรอบ แปด ปีที่ผ่านมา ในตอนที่ทราบว่าหนูน้อยแมดดิสันหายตัวไป แม่ของเธอได้ออกไปร้องขอให้เหล่าบรรดาเพื่อนบ้านทั้งหลาย ช่วยกันออกตามหาลูกน้อยของเธอ ตั้งแต่บริเวณดาดฟ้าของอพาร์ตเมนต์ ไปจนถึงสนามเด็กเล่นที่อยู่ในบริเวณโดยรอบ แต่ทว่าหลังจากที่ผู้คนช่วยกันออกตามหา ก็ยังไม่มีวี่แววของหนูน้อยแมดดิสันเลยแม้แต่น้อย เมื่อเป็นเช่นนั้น ลอร่าผู้เป็นแม่จึงตัดสินใจโทรแจ้งความแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ หนูน้อยแมดดิสันมิดเดิลตัน เป็นที่รู้จักกันดีของผู้คนที่อาศัยอยู่ภายในชุมชนแห่งนี้ ผู้คนใกล้ตัวมักจะเรียกเธอสั้นๆว่าแมดดี้ แมดดี้เป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของลอร่าและก็ไมเคิล ทั้งสามอาศัยอยู่ในคอมเพล็กซ์อพาร์ตเมนต์ที่มีชื่อเต็มว่า Tannery Art Center ซึ่งตั้งอยู่ในมณฑลซานตาครูซ ณ ที่แห่งนี้มันคือชุมชนของกลุ่มคนที่ชื่นชอบและหลงใหลในศิลปะ ซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมของเหล่าบรรดา artist หรือว่าศิลปินทั้งหลาย แถมยังเป็นสถานที่ที่มีวัฒนธรรมอันเก่าแก่ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในชุมชน ล้วนแล้วแต่จะสนิทสนมและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี แถมพวกเขาเหล่านั้น ยังมักจะออกมารวมตัวกันสร้างสรรค์ผลงานต่างๆให้แก่ชุมชนแห่งนี้ ส่วนพวกเด็กๆก็มักจะออกมาวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานและใช้เวลาว่างด้วยกันแทบจะทุกวัน พูดได้ว่า หน้าที่แห่งนี้มันคือสวนสวรรค์ของพวกเด็กๆเลยก็ว่าได้ หนูน้อยแมดดี้เธอค่อยๆเติบโตขึ้นมาอย่างมีความสุขและเป็นเด็กที่แสนจะชาญฉลาด เธอมีจิตใจที่งดงาม เวลาว่างแมดดี้มักจะชอบวาดภาพพวกสัตว์ต่างๆแถมเธอนั้นยังหลงใหลในการร้องเพลงและเต้นรำอย่างเป็นชีวิตจิตใจ ทุกคนที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกับหนูน้อยแมดดี้ต่างก็จะคุ้นเคยกับเธอเป็นอย่างดี เพราะว่าแมดดี้เป็นเด็กที่มักจะตั้งข้อสงสัยถึงสิ่งที่อยู่รอบๆตัวอยู่เสมอ ในวันที่แมดดี้หายตัวไป มันตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบหก กรกฎาคมของปี สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์และกิจกรรมสุดท้ายที่แมดดี้กำลังทำอยู่นั้น ก็คือเธอกำลังเล่นเกมกระดานอย่างเพลิดเพลินอยู่กับพวกเพื่อนๆ แต่หลังจากที่เล่นเสร็จแล้วแมดดี้ก็ได้คว้าเอาสกูตเตอร์ที่เพิ่งจะได้มาใหม่ ออกไปวิ่งซนอยู่ที่สนามเด็กเล่น ในช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็น และณเวลานั้น มีเพื่อนบ้านหลายคนสังเกตเห็นว่าแมดดี้กำลังเล่นถีบสกูตเตอร์วนเวียนไปมาอย่างมีความสุข แถมเธอยังหยุดพูดคุยทักทายกับพวกเพื่อนๆ ประมาณว่าเป็นยังไงบ้างล่ะ พวกเธอคิดว่าของเล่นใหม่ของฉันมันเจ๋งใช่หรือเปล่า ซึ่งหลังจากที่พูดจบแมดดี้ก็ได้ถีบสกูตเตอร์จากไป และนี่ก็นับได้ว่าเป็นครั้งสุดท้ายที่มีคนพบเห็นเธอ จนกระทั่งถัดมาในช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นของวันเดียวกัน กล้อง ซี ซี ที วี ตัวหนึ่ง ก็สามารถจับภาพของหนูน้อยแมดดี้เอาไว้ได้ และนี่ จึงจัดว่าเป็นภาพสุดท้ายของหนูน้อย เพราะว่าหลังจากนั้น หนูน้อยแมดดี้ก็ไม่มีภาพปรากฏอยู่บนกล้อง ซี ซี ที วี ตัวใดอีกเลย ลอร่าได้พยายามออกไปตามหาลูกตามห้องต่างๆของผู้คนที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกัน เนื่องจากเธอคิดว่าบางทีแมดดี้อาจจะกำลังไปเที่ยวเล่นหรืออยู่ในห้องของใครก็เป็นได้ แต่ทว่าหลังจากที่ลอร่าได้เดินออกไปเคาะตามประตูห้องต่างๆ ที่ซึ่งมีมากกว่าหนึ่งร้อยห้องด้วยกัน คำตอบที่เธอได้กลับมานั้น ก็ไม่มีผู้ใดในที่แห่งนี้พบเห็นหรือพอจะทราบได้เลยว่าณเวลานี้ลูกน้อยของเธอไปอยู่ที่ไหน เมื่อมาถึงตรงนี้ ลอร่าเกิดอาการหวาดวิตกเป็นอย่างมาก เธอได้รีบโทรเข้าแจ้งความแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ และบอกเล่าถึงสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น หลังจากนั้น เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการกระจายสัญญาณแจ้งเตือนที่มีชื่อว่า Amber Alert ออกไป ซึ่งตรงนี้หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ว่าอะไรคือสัญญาณแจ้งเตือน Amber Alert แต่ผมจะขออธิบายสั้นๆว่า Amber Alert นั้นมันคือระบบการแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉิน เวลาที่มีเด็กหายตัวไป ซึ่งสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากการถูกลักพาตัว เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเป็นคนที่ส่งสัญญาณ Amber Alert ไปยังโทรศัพท์มือถือทุกเครื่องที่อยู่ภายในบริเวณใกล้เคียง หรือตามป้ายโฆษณาต่างๆบนท้องถนน เพื่อที่จะให้ประชาชนคอยช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้แก่เจ้าหน้าที่ ซึ่งระบบ Amber Alert นั้น มีต้นกำเนิดมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา จากเหตุการณ์ที่มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งหายตัวไปเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซึ่งร่างอันไร้วิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนี้ถูกพบในอีกสองวันต่อมา และเธอคนนี้มีชื่อจริงว่าแอมเบอร์เลนาฮาเกอร์แมน และเธอก็เป็นต้นกำเนิดของเจ้าระบบที่มีชื่อว่า Amber Alert นี่เอง
Yeah,
My name's Kirby.
I know, Kirby.
Phil.
Just look there. Okay, what can you tell us about what she was doing out here?
She was riding her brand new scooter. It's a white Razor. She had a black helmet on. She was wearing a purple dress, and she was just happy as could be riding around.
Now, did you check with friends to see if she was with them?
Absolutely. We've searched the entire tannery door to door. Officers have gone door to door, every loft. We've looked at cameras. Um, we've had search parties all night long.
Is there anyone else? Is there another friend, an adult friend she might have befriended or anything like that?
Not that I can think of at all.
Has she, has she ever done anything like
Nothing. Never. Never. She's never left tannery property. She knows where she's supposed to, can and cannot be here. Uh, she was, you know, in the courtyard where she was supposed to be. She came over here, and that was the last we saw of her on uh, surveillance.
So where do you go? I mean, I just gotta ask, what, you know, how difficult is it knowing that you can't really do any? I mean, you're doing what you can, but there's not.
I, I already fell apart. Now I'm just in survival mode. I, I can't explain how difficult this is. Nobody should have to go through this.
ในเย็นวันนั้น หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจจากกรมซานตาครูซได้ร่วมมือกับนายอำเภอนำกองกำลังเจ้าหน้าที่และสุนัขดมกลิ่น ออกตามหาหนูน้อยแมดดี้ในบริเวณโดยรอบ แต่ก็ไม่พบวี่แววของเธอในบริเวณใกล้เคียงเลยแม้แต่น้อย และหลังจากที่การค้นหาดำเนินไปได้เพียงแค่ไม่นาน ท้องฟ้าก็ค่อยๆเริ่มจะมืดสนิทลง ทำให้การค้นหาต้องหยุดชะงัก เจ้าหน้าที่จึงต้องนำกองกำลังกลับมาค้นหาอีกครั้งในช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้น ซึ่งในวันนี้เองมีเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ กว่า ห้าสิบ นายเข้าร่วมในการออกตามหาหนูน้อยแมดดี้ และหน้าที่หลักๆของพวกเขาก็คือการเดินไปเคาะประตูตามบ้านของผู้คนที่อาศัยอยู่ภายในชุมชนแห่งนี้ เพื่อที่จะขอร้องให้ช่วยกันออกตรวจตราที่อยู่อาศัยของตนเองอย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นตามถังขยะส่วนหลังบ้านหรือว่าโรงเก็บของ และในขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งก็ได้ทำการออกค้นหาภายในอพาร์ตเมนต์ตั้งแต่ชั้นบนลงมาจนถึงชั้นล่าง ณ ตรงจุดนี้พูดได้เลยว่าการออกตามหาหนูน้อยแมดดี้ได้กลายมาเป็นภารกิจหลักของผู้คนในชุมชน นักข่าวจากสื่อหลายสำนักต่างก็พากันลงพื้นที่เพื่อที่จะรายงานข่าวหรือเก็บภาพบรรยากาศของการออกตามหา รวมไปถึงสัมภาษณ์ผู้คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียง ทำให้ข่าวการหายตัวไปของเด็กหญิงวัยแปดขวบ ได้กลายมาเป็นจุดสนใจของผู้คนจำนวนมาก และมีอาสาสมัครมากกว่า หนึ่งร้อย ชีวิต เข้าร่วมในการออกตามหา แต่ทว่าจนกระทั่งถึงตอนนี้ ก็ยังไม่มีวี่แววเลยว่าจะได้พบกับหนูน้อยแมดดี้ ความหวังที่จะได้เจอเธอในสภาพที่ยังมีลมหายใจอยู่นั้น ก็ค่อยๆที่จะลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ ตามระยะเวลาที่กำลังเดินไป เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ จึงต้องทำการวางแผนกันใหม่อีกครั้ง ทว่าในครั้งนี้พวกเขาคาดการณ์ว่ามีความเป็นไปได้ ที่หนูน้อยแมดดี้อาจจะยังอยู่ภายในอพาร์ตเมนต์ เพียงแต่ที่ผ่านมา พวกเขายังไม่ได้ตรวจสอบทุกซอกทุกมุมอย่างละเอียด หรือบางทีมันอาจจะมีบางส่วนที่ถูกมองข้ามไป แต่หลังจากที่การวางแผนสิ้นสุด เจ้าหน้าที่ทุกนายจึงได้รับคำสั่ง ให้ทำการตรวจสอบพื้นที่ทุกตารางนิ้วภายในอาคารที่อยู่อาศัยแห่งนี้อีกครั้ง จนกระทั่งเมื่อเวลาได้ล่วงเลยมาถึงประมาณสองทุ่มของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ไปพบเข้ากับร่างอันไร้วิญญาณของหนูน้อยแมดดี้ ถูกทิ้งเอาไว้ภายในถังขยะที่ซึ่งอยู่ติดกับลานจอดรถของอพาร์ตเมนต์ โดยที่หนูน้อยได้ถูกบรรจุใส่ลงไปในถุงดำก่อนที่เธอจะถูกนำมาทิ้งเอาไว้ ผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่หนูน้อยแมดดี้ถูกค้นพบ ต่างก็พากันใจสลาย เจ้าหน้าที่จึงได้รีบตอบสนองต่อเหตุการณ์นี้อย่างรวดเร็ว โดยการกีดกันฝูงชนให้ถอยห่างออกไป เพราะว่าเวลานี้จากคดีคนหายได้กลายมาเป็นคดีฆาตกรรม ทว่าในระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังกีดกันฝูงชนอยู่นั้นเอง ชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังเฝ้ามองเหตุการณ์นี้อยู่อย่างใกล้ชิด ได้วิ่งหนีออกมาจากจุดเกิดเหตุด้วยท่าทีลุกลี้ลุกลน ทั้งๆที่เขายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเวลานี้เจ้าหน้าที่ได้พบเจอกับร่างของหนูน้อยแมดดี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้รีบเข้าทำการควบคุมตัวของชายคนนี้เอาไว้ เพื่อนำตัวไปสอบปากคำ และนับจากวินาทีนั้น มันจึงทำให้ชายหนุ่มคนดังกล่าว ถูกมองว่าเป็นผู้ต้องสงสัยที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการเสียชีวิตของหนูน้อยแมดดี้ และในระหว่างที่ชายหนุ่มคนดังกล่าวกำลังจะถูกควบคุมตัวไปยังสถานีตำรวจ ก็ได้มีหญิงสาววัยกลางคนผู้หนึ่ง พยายามที่จะเดินออกมาขวางทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไว้ ด้วยท่าทีที่ไม่พอใจเป็นอย่างมาก เธอตะโกนร้องถามแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ว่าทำไมลูกชายของเธอถึงได้ถูกควบคุมตัว แต่ทว่าหญิงสาววัยกลางคนผู้นี้ก็ไม่ได้รับคำตอบใดๆกลับมาในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ก็ได้มีแถลงการณ์จากเจ้าหน้าที่ตำรวจแห่งเมืองซานตาครูซ ผู้ที่เป็นคนรับผิดชอบในการสืบสวนคดีของหนูน้อยแมดดี้ ต่อหน้าสื่อมวลชนที่กำลังเฝ้ารอกันอย่างใจจดใจจ่อ ในกรณีที่มีชายหนุ่มคนหนึ่งได้ถูกรายงานว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัยภายในคดีนี้ ซึ่งไม่นานหลังจากที่ถูกนำตัวไปสอบปากคำ ชายหนุ่มคนดังกล่าวก็ได้ยอมรับสารภาพทุกอย่างออกมาจนหมด ว่าเขานั้นได้ใช้วิธีการล่อลวงแมดดี้ให้เข้าไปภายในที่พักของตน โดยการนำเอาไอศกรีมมาใช้เป็นเหยื่อล่อ ซึ่งสาเหตุหลักๆที่ทำให้แมดดี้ผู้น่าสงสาร หลงเชื่อในคำลวงของชายหนุ่มผู้นี้ได้อย่างง่ายดายนั้น มันก็สืบเนื่องมาจากความใกล้ชิดสนิทสนมที่ทั้งสองนั้นมีต่อกันในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ชายหนุ่มคนนี้ เขามีชื่อเต็มว่าเอเดรียนเจอรี่กอนซาเลส ซึ่งณเวลานั้นเพิ่งจะมีอายุได้เพียงแค่ สิบห้า ปี กอนซาเลสได้เล่าให้เจ้าหน้าที่นักสืบฟังว่า ตนได้ทำการล่อลวงแมดดี้ไปเพื่อที่จะทำการล่วงละเมิดก่อนที่จะลงมือสังหาร ซึ่งหลังจากที่แถลงการในครั้งนี้ได้จบลง ผู้คนที่อาศัยอยู่ภายในชุมชนแทนเนอรี่อาร์ตต่างก็พากันตกตะลึง เพราะเนื่องจากว่า ครอบครัวของกอนซาเลสนั้น เป็นหนึ่งในสมาชิกของชุมชนที่ใกล้ชิดสนิทสนมแห่งนี้ ซึ่งเขาและแม่ได้ย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ภายในชุมชนแทนเนอรี่อาร์ตนี้เป็นระยะเวลากว่า หก ปีแล้ว ที่ผ่านมากอนซาเลสมักจะออกมาร่วมทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับผู้คนในชุมชนแห่งนี้ พวกเด็กๆต่างก็สนิทสนมกับเขาเป็นอย่างดี กอนซาเลสเขาถูกมองว่าเป็นเด็กดีในสายตาของพวกผู้ใหญ่อยู่เสมอ ไม่มีใครเลยที่จะกล้าคิดว่า กอนซาเลสจะกล้าทำสิ่งที่มันเลวร้ายได้ถึงเพียงนี้ และนี่คือสิ่งที่กอนซาเลสได้รับสารภาพออกมากับเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังจากที่เขานั้น ได้ล่อลวงแมดดี้ให้เข้าไปภายในห้องพักได้สำเร็จแล้ว กอนซาเลสก็ได้ยื่นไอศครีมไปให้กับหนูน้อยแมดดี้ ซึ่งเธอนั้นก็ได้ตักมันเข้าปากด้วยความเอร็ดอร่อย แต่ในระหว่างนั้นเอง กอนซาเลสก็ได้เดินอ้อมไปทางข้างหลังของหนูน้อย เพื่อที่จะหยิบเอาวัตถุของแข็งบางอย่างที่วางอยู่ตรงมุมห้อง ก่อนที่เขาจะใช้วัตถุดังกล่าวฟาดมันลงไปที่หลังศีรษะของหนูน้อยเข้าอย่างจัง ในขณะที่เธอกำลังมีความสุขอยู่กับการทานของหวาน ที่กอนซาเลสเพิ่งจะมอบให้เมื่อสักครู่ ทำให้หนูน้อยแมดดี้ล้มพับลงไปนอนอยู่กับพื้น แต่ทว่าเธอก็ไม่ได้เสียชีวิตลงในทันที แมดดี้แค่หมดสติไป และหลังจากนั้น กอนซาเลสก็ได้ทำการล่วงละเมิดหนูน้อย ก่อนจะพยายามลงมือสังหารเธอด้วยการนำเชือกมารัดคอ จนในที่สุด แมดดี้ก็ได้แน่นิ่งไป ซึ่งหลังจากนั้น กอนซาเลสจึงได้นำร่างของเธอมาใส่ลงไปในถุงดำ แต่ทว่าในตอนนั้นเอง จู่ๆสัญญาณชีพจรบนร่างกายของแมดดี้ก็กลับเต้นขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าร่างกายของหนูน้อยเริ่มที่จะขยับ กอนซาเลสจึงได้เดินหายเข้าไปในห้องครัว เพื่อเข้าไปหยิบเอามีดมาเล่มหนึ่ง ก่อนที่เขาจะใช้มันเสียบแทงเข้าไปที่บริเวณลำคอของแมดดี้ และนี่ก็คือคำสารภาพทั้งหมดที่มันได้ออกมาจากปากของกอนซาเลส ทว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ทำการชันสูตรร่างกายของหนูน้อยแมดดี้ พวกเขากลับพบว่าแท้จริงแล้ว สาเหตุการเสียชีวิตของเธอนั้น มันไม่ได้มาจากการสูญเสียเลือดลงบริเวณบาดแผลที่ลำคอ แต่ทว่ามันดันเกิดมาจากการขาดอากาศหายใจต่างหาก ซึ่งนั่นหมายความได้ว่า ในตอนที่ถูกทิ้งลงไปในถังขยะ แมดดี้เธอยังคงมีลมหายใจอยู่เลย และด้วยข้อเท็จจริงทั้งหมดที่ว่ามานี้ มันจึงทำให้รู้ว่า ลมหายใจเฮือกสุดท้ายของหนูน้อยแมดดี้นั้น มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่าหดหู่ใจเป็นอย่างมาก ในเวลาต่อมากอนซาเลสได้ถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ซึ่งในตอนที่ลงมือก่อเหตุนั้น กอนซาเลสเพิ่งจะมีอายุได้เพียงแค่ สิบห้า ปี หรือว่ายังเป็นเยาวชนอยู่ก็จริง แต่ทว่าผู้คนมากมายกลับต้องการให้เขานั้น เข้ารับการพิจารณาคดีไต่สวนบนชั้นศาลในฐานะผู้ใหญ่คนหนึ่ง นำโดยอัยการเขตของเมืองซานตาครูซณเวลานั้น ที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับเหล่าบรรดานักข่าว ว่ากอนซาเลสไม่ควรที่จะได้รับสิทธิ์ในกฎหมายที่ว่าโดยการคุ้มครองเยาวชน ผู้กระทำความผิดที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ เพราะเนื่องจากว่าคดีที่กอนซาเลสได้ก่อเอาไว้กับหนูน้อยแมดดี้ มันเป็นคดีอุกฉกรรจ์ที่สร้างความสะเทือนขวัญเป็นอย่างมาก ทำให้มีผู้คนมากกว่า หนึ่งพัน ชีวิต ออกมาร่วมลงนามเพื่อต้องการจะให้กอนซาเลสถูกนำตัวไปขึ้นศาลไต่สวนในฐานะผู้ใหญ่ แต่ทว่าแคมเปญนี้กลับต้องล้มเหลวลงไม่เป็นท่า จนกระทั่งในช่วงเดือนเมษายนของปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากที่ถูกคุมขังมายาวนานกว่า หก ปี ในที่สุดกอนซาเลสก็ได้ถูกนำตัวไปขึ้นศาลเพื่อรับฟังการตัดสินคดีในฐานะเยาวชน ซึ่งโทษสูงสุดที่เขาจะต้องได้รับนั้น ก็คือการถูกคุมขังไปจนกว่าจะมีอายุครบ ยี่สิบห้า ปีตามเงื่อนไขของศาลเยาวชน และเมื่อถึงตอนนั้น กอนซาเลสก็จะถูกปล่อยตัวให้ออกมาใช้ชีวิตอยู่ภายในสังคมอีกครั้ง ซึ่งหลังจากที่ได้ฟังคำพิพากษาของคดีนี้ ลอร่าแม่ของแมดดี้ก็เกิดอาการไม่พอใจเป็นอย่างมาก เธอถึงกับต้องออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าว พร้อมกับต่อว่าการทำงานของศาลที่ได้ตัดสินคดีนี้ออกมาอย่างไม่ยุติธรรม แถมลอร่ายังได้กล่าวเสริมอีกด้วย ว่าที่ผ่านมานั้น เธอทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก จากการที่ต้องทนอยู่กับความจริง ที่ลูกน้อยของเธอได้จากโลกนี้ไปอย่างน่าสงสาร จนถึงขั้นมีอาการทางจิต อีกทั้งลอร่ายังได้ประณามกอนซาเลสว่าสักวันหนึ่ง หลังจากที่เขาถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว กอนซาเลสจะต้องกลายเป็นเอ็ดมันเคมเปอร์คนต่อไปอย่างไม่ต้องสงสัย และนี่ก็นับได้ว่าสิ้นสุดเรื่องราวอันแสนเศร้าที่เกิดขึ้นภายในคดีนี้ ซึ่งโดยส่วนตัวผมนั้น ก็ค่อนข้างที่จะหดหู่กับการจากไปของหนูน้อยแมดดี้อยู่พอสมควร และก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อคนในครอบครัวของหนูน้อยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ
That A J is unlike any they've seen before, and he's the next Edmund Kemper. So all of us should be terrified.
How do you want the public to remember your daughter?
Well, Madison was the love of my life. She brought joy to everyone she met. She was charming, she was brilliant, she was creative, artistic, loving. She loved animals, especially dogs and wolves. Very playful. She could hold her own with adults. She wasn't afraid of anything.
She was beautiful, um, loving, um, and she's gone. But um, at least I'll know she'll always be a perfect little eight-year-old. And uh,
Legion Forever!